สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปดูอะไร วันนี้เราก็ติดอยู่บ้านกันนะคะ ติดอยู่บ้านกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไสเนาะค่ะเนาะก็จะพามาเบิ่งว่าถ้าเฮาอยู่บ้านแล้วเฮาสิไปเอ่ออาหารเฮาสิมาแต่ไสจังซี่นะ <laughs> What do you got? What do you got? นะใส่นี้นะ แค่นี้นะ Toilet paper <laughs> โอเค เราสั่งของมา โอ้โห ว้าวว้าวว้าว
Yeah, do you want to spray everything or?
Yeah, we have to spray. ของมาส่งอย่างนี้เราต้องสเปรย์ก่อน เพราะว่าคนอื่นจับมาแล้วมันไม่ปลอดภัย เราต้องสเปรย์ไลซอลก่อนนะคะ ผู้ช่วยเหรอลูกหนูจะช่วยมามี่เหรอ ไม่มีทาง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้ไลซอลมาแล้วก็ฉีดเลยนะคะ ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเช็ดน้อง get back inside ค่ะ get back inside เลยโมจี้ไม่เอาลูก no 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 get up <laughs> อันนี้มันถุงข้างนอก มันไม่ได้โดนอาหารเราเนาะ เราก็เออฉีดก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ เราจะทำอย่างนี้ <laughs> Come on in, baby. Very strong. Come inside ค่ะ นี่แฟนเข้ามาก่อน เราก็ฉีด <laughs> ลูลูฉุน ลูลูจามเลย ค่ะ ฉีดไป เรามีนิดหน่อย พอดีมันมีอยู่ที่บ้านจ้ะบอกมามีทำอะไรมามีทำอะไรคะ หนูขึ้นไปทำไมล่ะลูก มาช่วยมามีเก็บของแล้วหนูหนูทำอะไรลูกเรียวทำอะไรครับแล้ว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 ฉุนมากมามีได้อะไรเหรอ อุ้ย ยังเปียกอยู่เลย ยังเปียกอยู่เลย ดูสิ Daddy ทำอะไร โอ้ย
What did I order?
What do you order, Daddy? Well, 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 carrot, that's it. <laughs>
Uh-huh.
Oh my gosh, I want a big bag.
You get the whole bag?
I want a big bag. เนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรตำเราต้องตำแต่แครอทโอ้ได้สองถุง ได้แครอทสองถุง มะนาวแพ็คหนึ่งเราถ่ายใกล้โอ้มีองุ่นด้วยองุ่นแดงกับองุ่นเขียวนะคะองุ่นแดงกับองุ่นเขียว Throw away the pack outside. So celery ค่ะ อือหือ มีกล้วยเพิ่ม orange ด้วย Nice tangerine
Mm-hmm.
cut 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 cut.
อือหืออุ้ย mango we gonna make more sticky rice mango เราต้องทำข้าวเหนียวมูนวันนั้นทำข้าวเหนียวมูน mango ไอ้ข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงหมดอุ้ยมี cucumber สองลูกลูกเก่งมาก Daddy thank you darling
Oh.
โอ้ สาม
You're lucky.
three of oh I got cucumber salad I want to eat โอ้โหโอ้โห come like that one have green uh, what is this more grape oh baby tomato oh potato <laughs> potato is potato โว้ยแค่เนี้ยโหเนี่ยฝรั่งหยิบมะนาวให้ไม่มีน้ำเลย Honey no juicy like this have to be like very clear color you know very clear the skin to have a lot of juice there's a no juice this one better soft อันนี้ก็ยังชั่วหน่อย อันนี้แข็งโป๊กน้ำมะมะนาวอ่อน ดูดิ วันนี้กินมะนาวเยอะมาก เดี๋ยวนี้กินมะนาวเยอะมากในลูลูช่วย Daddy หน่อยลูก Daddy ทำอะไร Daddy ทำอะไร นี่คือการสั่งอาหารเรานะ What is this?
Uh, for furniture, I think.
Oh, I see.
Right?
What is it? Who ordered gum?
I like gum. I don't know why.
Who you order gum?
Yeah.
Where? แถมถุงด้วยเฮ้ยอืม อีกถุงนึง อีกถุงนึง อันนี้ต้องรอให้มันหวานก่อน เราค่อยทำ วันนั้นซื้อมาจาก Costco อร่อย แต่ต้องโอ้ Coke ของ Grandma นะคะ Coke Grandma กิน Diet Coke
Yeah.
หมอ อือฮึ
You see?
You don't you forget something?
There's a lot of stuff outside still.
Oh
What?
oh หมอ
Yeah, yeah.
Oh have more ไหนไปดูมันเหลืออะไรอีก
You didn't close the door.
Oh, where's Leo then?
I don't know. I left the door open.
Oh oh Leo Leo he just be here. Oh oh Leo gonna be gone. He just on the
Yeah, I got stuff in.
he just <laughs>
You just followed me with the camera?
uh-huh. Where's Leo? Leo มันอยู่ตรง step มันก็จะวิ่งหนี Leo ไปแล้ว Honey have one box too. Leo หายละ ก็ถ่ายยาวๆเลย ถ่ายยาวๆเลย Where's daddy got? Where daddy got?
Yeah?
อันนี้เช็ค milk อ่าอืม sour cream อยู่บ้านกินอย่างเดียวอ้วนเป็นหมูหมดแล้ว อยากกินขนมจีนน้ำยาไม่ได้ไปตลาด
Irish pickle.
What's that? Cucumber pickle. โอ้ยอันนี้ I'm serious ลีโอก่อน ลีโอลีโอมันต้องไปข้างล่างแน่ๆเลย นู่นลีโออยู่นู่นแล้ว บอกแล้วไม่เชื่อว่าลีโอมันต้องออกไป ประตูเปิดไม่ได้ เมื่อกี้มันอยู่ตรงบันไดเนี่ย เราต้องไปเอาลีโอละโอ้ยหนาว หาเสื้อก่อนก่อนลีโอก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เปิดประตูไม่ได้จ้ะเพื่อนๆลีโอก็จะวิ่งหนี ออกมาเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะไปตามลีโอลีโอออกไปครึ่งตังครึ่งทางแล้วจ้ะ ทั้งไทยทั้ง ทั้งไทยทั้งฝรั่งทั้งอังกฤษไม่ใช่ <laughs> ทั้งไทยทั้งฝรั่งทั้งลาว <laughs> มาเป็นชุดค่ะพี่น้องเดียวพูดนะพูดนะเกือบสุดทางแล้วเมื่อนี้ฝนตกจ้ะพี่น้องจ้ะฝนตก ช่วงนี้ก็เอ่อไม่ได้ไปใส่เนาะพี่น้องก็จะอยู่บ้านแล้วก็เราก็จะสั่งอาหารก็ให้เขามาส่งเอาจะ grocery แล้วก็คืออาหารแห้งอาหารสดที่เราไปตลาดปกตินี่คือแบบสั่งเอาจ้ะอากาศหนาวหอยบ่ขึ้นจ้ะพี่น้องหอย หอยจะบ่ขึ้นมา อาจจะบ่หลายปานใดเพิ่นแตกกระจายเป็นไปทั่วน่ะนะบางห่านเพิ่นห่านเพิ่นอยู่ในสระมีความสุขเบิ่งค่ะ โอ้มีเป็ดตัวหนึ่งค่ะ เบิ่งค่ะไอความอากาศเย็นก็อาจจะอากาศอุ่นโดน น้ำอุ่นอากาศเย็นนะจ๊ะนี่โอไปไกลแล้วจ้ะพี่น้องอุ้ยเราก็สั่งให้เขามาส่งยังสิล่ะค่ะพี่น้องบ่ค่อยได้ไปตลาดดอกจ้ะอาหารที่อยากกินบางเที่ยก็มีอันใดก็เฮ็ดอันนั้นจังสินะแบบง่ายๆแล้วจ้ะเออ ตอนนี้จะพาไปเอาลิโอเบิ่งค่ะพาเบิ่งบรรยากาศสดๆเลยค่ะพี่น้องบรรยากาศตอนฝนหยุด ตอนนี้เวลาประมาณประมาณบ่ายละมั้งยังครึ้มๆเลยเลยหนาวพร้อมพี่น้องหนาว เดือนเมษาไหมลูกทำไมหนูมาอย่างนี้ล่ะลูกฮะลีโอ where where you going, baby? Where are you going? Where are you going, darling? บะลีโอ no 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 go home ไม่เอาแล้วลูก ถ้าไอ้สองตัวมาด้วยก็จะแบบจะวุ่นวายกันนะจ๊ะจะวิ่งหลายตัวก็เลยว่าให้มานั่นไปกลับบ้านแล้วลูก no more มันฝนตก Where you going, boy? เฮ้ย มันก็จะไปตามถนนยังสิแหละค่ะ เพราะว่าเคยพาเพิ่นย่างเพิ่นก็สิย่างเทื่อนึงน่ะ ออกไปสุดถนนเลยจ้ะ แล้วเขาเอามาส่งบ้านสุดท้ายค่ะพี่น้อง ปากทางพุ่นน่ะ เขาเอามาส่งเอามาส่งฮอดบ้านย่างกลับมาเพิ่นก็มาแบบหอนๆเนาะลิ้นหอยมาเพิ่นเด้ลิ้นหอยไปกลับบ้านแล้วลูกไม่เอาแล้ว no more เบี้ยว stop ไปไม่เอาแล้วกลับบ้าน โอ้ยเปียกหมดเลย เลอะเทอะหมดเลย เลอะเทอะหมดเลย โอ้ยเจอดิเราจะให้เดินกลับไม่มีทางเลยจ้า ขอโทษ ต้องอุ้มกลับ ไปเดินกลับ ก็จะเลี้ยวกลับมาไง ไป เดิน go เร็วๆเดิน เดิน เดิน ไปทางนู้น ไปกลับบ้าน Come on, go home. Walk. Go home. ไป go home. <laughs> เดี๋ยว go home จะไปใส่นี่ไปไหมไปบ้านแล้วเร็วอุ้มค่ะ อุ้ม ต้องอุ้มอย่างเดียวเดียวโอ้ย เห็นปะพี่น้อง เห็นไหม หนูเห็นตัวเองไหมเนี่ย ใครขี้ดื้อ เหม็น น้ำก็บริอาบ จะจับโยนใส่อ่างน้ำว่าจะอาบน้ำให้ฝนกระตก เห็นไหม เสียงอะไรลูก เสียงอะไร อากาศดีไหมครับเฮ้ยค่ะพี่น้องเอาเลี้ยวกลับบ้านแล้ว ค่ะ พี่น้องพามาเบิ่งซื้ออาหารการกินตอนนี้ต้องเฮ็ดจังไดวะติก็ต้องจังซี่แหละค่ะ สั่งเอาบ่ได้ไปใส่เลยจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็รอให้เขาปล่อยก่อน เดี๋ยวสาวรำก็สิไป อ่า อืม น้ำหกไหลแล้ว <laughs> ก็จะไปจับหอยมาปล่อยลงสระอีกจ้ะพี่น้อง จับหอยมาปล่อยลงสระหลายๆเลย จะได้เวลาหน้าฮ้อนนะคะพี่น้องหน้าฮ้อนมันก็จะขึ้นมาจ้ะ มันก็จะขึ้นมาเห็นตามฝั่งนี่ค่ะน้ำตื้นๆนี่แหละ วันนี้เขาก็ลงไปจับเอาพอได้กินแต่ละมื้อไปค่ะ สบายมากเลยม่วนหลาย <laughs> ม่วนหลาย โอ้ดอกไม้บานแล้วจ้า ดูดูดูเดี๋ยวพาดูดอกไม้แป๊บนึง เดี๋ยวด้านลีโอดอกไม้อันนี้ กินบ่ได้ดอกจ้ะบางส้มกินบ่ได้ ใบเพิ่นคือจังใบสะเดา <laughs> สีดอกเป็นสีม่วง แล้วเวลาหน่วยเพิ่นออกมาก็คือสะเดาพร้อมจ้ะ เนี่ยจ้ะ สวยงาม สวยงามมากๆเลย ไม่เข้าลูกไม่เข้า ปล่อยไม่ได้เลยนะ ดูมันทำ จะไปไหนนะ จะไปไหนนะ เอ๊ะลีโอไม่เอา งู งูนะลูก งู งู น่ะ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  ไปอีกแล้ว กลับไปทางเก่า ทางโบเมน กลับไปทางเก่าทักพี่น้องเบื้องนี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่เยอะมาก ปีนี้สวยงามมากค่ะพี่น้อง ดกดกค่ะ ดกแห้ง ดกดกดกแห้ง อาหารเข้าตู้กันนะคะ
Yeah, did you put this whole thing in the soup?
Yeah.
Like all the top part too?
I don't know. I never use it. พี่น้องเขามาส่งของ
Away
เขาส่งดีๆนะคะ
any roots or leaves
Amazon นะคะ เขาจะมีถุงแบบนี้ให้พร้อมจ้ะ
in the turnip. Wash turnip thoroughly
เขาก็สามารถที่จะแบบ เก็บไว้แล้วก็ใส่อาหารที่เป็นของสดของอย่างเส้นเย็นๆเนี่ย
and pour dry. You know, turnips don't really get the uh, respect that they deserve.
ดีค่ะ เก็บไว้ใช้ประโยชน์
They're just very underappreciated.
ใน วันข้างหน้า เจ็บพี่น้อง ตอนนี้สำคัญที่สุดขนาดล้างผักนะเพื่อนๆนะ ต้องเอาน้ำร้อนล้างได้เลย เอาน้ำร้อนล้างเดี๋ยวพี่น้องเพื่อความปลอดภัยจ้ะ เวอร์ไปแล้ว เวอร์ไปแล้ว น้ำร้อนจ้ะพี่น้อง น้ำร้อนจากก๊อกนะคะ ไม่ได้ร้อนจัดแต่ร้อนพอสมควรจ้ะพี่น้อง แต่ว่าล้างโดนๆนี่ก็มือกับอันนี่คือกันนะจ๊ะร้อน เราเอาน้ำร้อนล้างผัก เพราะว่าทุกอย่างต้องผ่านความร้อนใช่ไหม ผักสดเราจะทำยังไงล่ะ เราก็เอาน้ำร้อนแบบนี้ น่าจะโอเค ทุกอย่างที่เราได้มานะคะ เป็นไปได้ล้างไปโลด <laughs> เป็นไปได้ล้างไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็น้ำร้อนร้อนไอขึ้นเลยจ้ะ แบบนี้เลยจ้ะ ฆ่าเชื้อไว้ก่อนแล้วจ้ะ เพราะว่ามันมาแบบเย็นๆเนี่ย เชื้อโรคมันก็จะแบบว่า ไอไวรัสอ่ะ มันก็ทนกับความเย็นเนาะ เราต้องผ่านความร้อนก่อน แบบนี้เลย ไม่เสียหายจ้า เสร็จแล้ว ส้มเรา ล้างก็ใส่น้ำร้อนล้างเลย แต่เมสามีเอาบักนาวอันเคี้ยวใส่ตู้เย็นไปแล้วจ้ะเอ้ยไม่ใช่มะนาวเหลืองพูดผิด อันนี้ของเราเราชอบกินมะนาวใส่ส้มตำแป๊บเดียวหมดจ้ะพี่น้องช่วงนี้กินบักนาวหลายขนาดกินส้มตำดู ปกติซื้อมากินบ่เบิด เน่าทิ้งเบิดก่อน อันนี้ซื้อตลาดฝรั่งกับจังสี่ละค่ะ เอาบักนาวอ่อนมามาขายให้เรา ล้างทุกอย่างนะจ๊ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะพี่น้องเนาะ ล้างผักล้างมือล้างให้สะอาด